มาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ ข่าวนี้ก็อยากจะให้ไปดูเรื่องของกิจกรรมของทางกบข
ครับ
ค่ะ ทางกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขค่ะ จัดกิจกรรมกบขสัญจรจังหวัดสกลนคร ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์การเป็นสมาชิก รู้ก่อนเกษียณเตรียมพร้อมรับเงินค่ะ นายแมนชูติชูเดชรองเลขาธิการกลุ่มงานกลยุทธ์ลงทุนและบริหารผู้จัดการกองทุนได้นำทีมมาจัดกิจกรรมกบขสัญจรจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเดอะมาเจสติกสกลนครนะคะ โดยมีนายชูศักดิ์รูยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน พร้อมกับมีหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกกบขจากหน่วยงานราชการต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิกกบข บริการออมเพิ่ม บริการเปลี่ยนแผนการลงทุน และการใช้สิทธิพิเศษต่างๆที่กบขร่วมจัดกับพันธมิตรสวัสดิการ และกิจกรรมให้ความรู้สำหรับสมาชิกที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อรู้ก่อนเกษียณเตรียมพร้อมรับเงินกบข แหม่ชอบกิจกรรมนี้จัง ทั้งนี้นะครับ การจัดกิจกรรมกบขสัญจรจังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้รับฟังข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของสมาชิก และแนะนำบริการต่างๆของกบข ทั้งการออมเพิ่มนะครับ แผนการลงทุนการออมต่อ
อืม
รวมถึงสวัสดิการที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิก นอกจากการรับฟังข้อมูลดังกล่าวแล้วเนี่ย ทางกบขยังเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคน สอบถามข้อมูลต่างๆกับเจ้าหน้าที่ของกบขได้โดยตรง ซึ่งสามารถอ่าซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ มีสมาชิกกบขเนี่ยเข้าร่วมกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียว
ที่บอกว่าชอบกิจกรรมนี้คือจะเตรียมเกษียณแล้วเหรอคะ
ไม่ครับ ชอบชื่อกิจกรรมของเขาแหม
อ่า
ชื่อรู้สึกว่า แหม พี่ๆจะเกษียณนี่พร้อมเลย ตื่นเต้นเลย พร้อมรับเงินกบข
<laughs> ค่ะ รู้ก่อนเกษียณเตรียมพร้อมรับเงินกับกบขนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็มีแผนการออมหลายรูปแบบนะ
อ่า
บางคนที่ตั้งแต่บรรจุราชการมาเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เลยหรือไม่เคยเปลี่ยนแผนการออมเงินเลย
ใช่ครับ
จริงๆเราศึกษาได้ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายๆก็ได้เขามีแอปพลิเคชันของกบขเนี่ย
อ่า
ดาวน์โหลดมาก็ได้แต่ละแบบการลงทุนเขาก็จะบอกไว้นะว่าแบบนี้เหมาะกับช่วงอายุนี้อ่ะคุณบรรจุตอนอายุเท่านี้คุณคุณจะเลือกแผนไหนหรือว่าคุณมีอายุราชการกี่ปีกี่ปีเนี่ยเหมาะสำหรับแผนไหน
ใช่ อ่า ใช่ครับ
ว่าไปแล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแผนเหมือนกัน
ก็จริงๆ อ่ะ ถ้าเบื้องต้นเรายังมีอายุราชการเยอะอยู่เนี่ยก็สามารถเลือกแผนที่มีความเสี่ยงสูงได้
อืมค่ะ
ส่วนทางพี่ๆที่ใกล้จะเกษียณนะครับ
อืม
ก็เลือกเรื่องของตัวแผน แผนความปลอดภัยสูงอ่า ก็คือให้เงินต้นยังคงอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งการจะได้รับเงิน อ่า หลังเกษียณเนี่ย จะได้ยอดเงินเยอะหรือน้อย ขึ้นอยู่กับแผนการลงทุนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องศึกษานะครับ
ค่ะ